สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จวัดระฆัง 122 ปีพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เอาไปบูชาในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้มีสมเด็จวัดระฆังแท้ๆสักองค์หนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ก็มีมวลสารสำคัญของวัดระฆังอยู่นะมีผงของวัดระฆังเท่าเม็ดถั่วเขียว ก็จะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะครับ เราดูนี่กล่องเขาจะมีลักษณะพิเศษเป็นแบบนี้นะครับ กล่องของ 122 ปีนะครับ เกจิที่ร่วมปลุกเสกนะครับ รุ่นอนุสรณ์122 ปีในปี 2537 นั้นก็มีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อยึดวัดหนองจอก หลวงปู่ทิมวัดพระขาว หลวงปู่ค่ำวัดวังว่า หลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการาม และหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ การสร้างพระสมเด็จรุ่นอนุสรณ์ 122 ปีนี้จัดสร้างในปี 2537 นะครับ ปัจจุบันปี 2567 อายุรวมของพระก็ 30 ปีนะครับ มีบรรดาเกจิอาจารย์ในยุคสมัยนั้นมาร่วมปลุกเสกมากกว่า 100 รูปนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่จัดสร้างดีทั้งนอกดีทั้งในนะครับ ที่ผมนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสมาชิกคนพันเอ็กก็เป็นพิมพ์ใหญ่นิยมนะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ชอบองค์ไหนก็บอกกันได้นะครับ ในการสะสมนะครับ ขอให้เป็นพระแท้ก่อนนะ เป็นพระแท้ พระแท้เนี่ยเขาก็จะแท้ตั้งแต่ต้นแล้วครับนะ ใช่ไหมผลิตออกมาก็แท้เลย แต่ว่าถ้าเป็นพระเก๊ยังไงยังไงมันก็เป็นพระเก๊ใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่าการสร้างพระนะครับ จะต้องมีการออกแบบแม่พิมพ์ แล้วก็กดพิมพ์พระให้เรียบร้อยปาณีตสวยงาม ผิดจากพระโรงงานนะครับ พระโรงงานที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะเลียนแบบนั้นจะมีลักษณะความหยาบกระด้างนะ ไม่มีความอ่อนช้อยแล้วก็ไม่มีชีวิตชีวานะครับ เห็นไหมว่าถึงแม้ว่าจะเป็นพระใหม่ก็จริงนะครับ แต่สมเด็จวัดระฆังก็ยังมีความสง่างามใช่ไหมครับ ปัจจุบันพระสวยๆที่มีการคัดเก็บเอาไว้แบบนี้เนี่ยหาได้ยากแล้วนะครับโดยเฉพาะเป็นพิมพ์ใหญ่นิยม ว่าไปแล้วพิมพ์ใหญ่นิยมนี้จะมีแบ่งออกเป็นหลายๆบล็อกนะครับเรียกได้ว่า มีการแยกพิมพ์กันไปออกถึง8พิมพ์นี่ นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่า เพื่อนๆจะชอบยังไงแต่ความเป็นจริงแล้วนะในส่วนตัวที่ผมจะแนะนำก็คือว่าเก็บพระสวยดีกว่าคือปัจจุบันเนี่ย122 ปีไม่มี จำหน่ายที่วัดระฆังแล้วนะครับ พระองค์นี้นี่ผมก็เก็บมาก็เกือบ20 ปีแล้วนะครับเห็นไหมครับว่าบางองค์นี้ยังมีคราบแป้งติดอยู่ นะสวยใช่ไหมใช่เอามาแบ่งปันในราคาองค์ละ800 บาทนะครับมีค่าส่ง50 บาท นะครับ คือเพื่อนๆที่ อยากจะมีพระสมเด็จวัดระฆังแต่ดูไม่เป็น ถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นที่จะเล่นหาสะสมจริงๆนะหาของแท้ให้ได้นะครับ คือตอนนี้นี่ผมมีวัดระฆัง122 ปีเหลืออยู่8 องค์นะครับ เห็นไหมครับว่าคราบแป้งขาวๆยังเต็มองค์อยู่เลย สภาพพระอายุ30 ปีนะครับเห็นไหม ไม่หักไม่บิน เห็นไหมชมกันไปเพลินๆนะครับว่าความสวยงามของพระแท้เป็นอย่างไรถ้าเทียบกับ พระ โรงงานละพระโรงงานอย่างที่ผมได้อธิบายบ่อยๆก็คือว่ามันจะมีเส้นซุ้มตั้งฉากผนังตึงใช่ไหมครับ อย่างนี้อีกนี่ก็คือพระผงรูปเหมือนสมเด็จพระจารย์โตที่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ได้ร่วมพิธีอธิษฐานจิตนะครับในปี 2510 ที่วัดพลานะครับ เป็นพระที่มีส่วนผสมของสมเด็จบางขุนพรหมที่แตกกรุในปี 2500 นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าการสร้างพระเทหยอดเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นพระที่จะเอาไปใช้ในการเรียนรู้พิจารณาได้นะครับเพราะว่ากระบวนการสร้างพระ รูปเหมือนผงสมเด็จพระจารย์โต วัดพราเนี่ย เป็นพระที่สร้างด้วยกรรมวิธีโบราณก็คือการเทหยอดรุ่นนี้เนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่ถ้าเราอยากจะได้พระของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่แต่ ทุนทรัพย์น้อย ผมแนะนำเลยว่า ใช้รุ่นพิมพ์สมเด็จโตวัดพราเนี่ยครับ มีนิทานเกี่ยวกับหลวงปู่ทิมบอกว่าหลวงปู่ทิมไม่เคยสร้างพระมาเลย มาเริ่มสร้างก็ปี 2517 ก่อนที่ท่านจะมรณภาพในปี 18 ถามจริงๆเถอะท่านเชื่อไหม ว่าหลวงปู่ทิมไม่เคยสร้างพระมาก่อนปี 17 เอาแค่นี้เชื่อหรือไม่เชื่อ คือบรรดาเกจิคณาจารย์ทั้งหลายในประเทศไทยนะครับ ถ้าพระ รูปไหนนะครับเก่ง ย่อมจะมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะใช่ไหมครับเมื่อมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะเนี่ย ท่านจะสร้างพระน้อยได้อย่างไร ใช่ไหมครับนี่คือตรรกะง่ายๆนะครับเอาไปคิดดูนะครับว่าหลวงปู่ทิมท่านเก่งหรือเปล่า ถ้าท่านเก่ง มีหรือที่วัตถุมงคลของท่านจะสร้างน้อย นะครับอย่าลืมนะครับว่าก่อนปี 2515 เนี่ย นะยังไม่มี organizer ยังไม่มีเจ้าภาพที่เข้าไปขอให้หลวงปู่สร้างวัตถุมงคลนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างพระ ของหลวงปู่ทิมเนี่ย ย่อมมีการสร้างมาก่อนปี 2517 แน่นอน นี่ก็คืออีกหนึ่งหลักฐานที่จะทำให้เพื่อนๆได้พิจารณาไปว่าหลวงปู่ทิม ท่านได้เข้าร่วมพิธีปลุกเสกใหญ่ที่วัดพรา นะครับในปี 2510 แล้วก่อนหน้านั้นท่านจะไม่ได้สร้างวัตถุมงคลของท่านเองหรือนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับวันนี้เนี่ยผมเอามาแบ่งให้เพื่อนๆทั้งหลายนะครับที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของดีราคาเบาๆนะครับในราคาองค์ละ800 บาทเท่านั้นทั้ง พระผง อนุสรณ์122 ปีวัดระฆังและ พระผงพิมพ์สมเด็จโตวัดพราปี 2510 นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ